ฮะผมไปคุยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา cast เกม Happy Wheel นะครับ เดี๋ยวข้ามก่อน โอเคไปสักที ก็ Happy Wheel นะครับ เป็นเกมที่ น่ารักนะครับ ใครๆก็ต้องรู้ว่ามันน่ารักอะน่ารัก มาต่อกัน มาไปกันเลย พ่อที่มันที่ไหนฮะเขาเรียกว่าโรงแรมอะลูก ละฮะโรงแรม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 หนูอยากนอนโรงแรมกับเมียผมฮะอย่าคิดลึกนะลูก อย่านะ อย่านะลูก ลูกทุเรศมาอ้า อ้าพ่อก็เจ็บเหมือนกันนะลูก พ่อแล้วทำไมพ่อไม่กด spacebar ล่ะฮะ ช่วยไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยวลูก ดีนะ เกมนี้บอกเลยนะครับว่าโหดมาก ใครใครจะดูใครหรือว่าใครจะดูก็ต้อง สิบแปดปีขึ้นไปนะครับหรือว่าสิบแปดบวก นะครับ ถ้าอยากเล่นก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการ เล่นด้วยนะครับไม่ใช่ เล่นแบบเออ แบบผมเออ เนี่ยมันจะโหดตรงเนี้ยเนี่ยดูดูดู เนี่ยชัดยัง โคตรชัดเลยเนี่ยมีสมองด้วย อือหือนี่สมอง นี่สมองเห็นยัง โอ้ยลูกลูกลูก ลูกเป็นไร อ๋อลูกขาคานนะครับเอาใหม่เอาใหม่โอเคมา นี่มันที่โรงแรมใช่ไหมฮะก็บอกว่าใช่ไง โอ้ย พ่อฮะทำไมโรงแรมมันเปิดประตูไม่ได้ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะลูก พ่อก็ลองเปิดดูแล้วนะแต่มัน ก็ไม่ได้สักทีอ่ะ เออ ถ้าพ่อผ่านด่านนี้พ่อจะพาลูกไปที่ชอบที่ชอบ ผมอยากไปสวนสนุกอะ เกมนี้น่ารักมากเลยน่ารักตรงไหนรู้ไหมฮะ ตรงนี้ไง ตรงนี้อะ ตรงแขนมันขาดนี่แหละผมชอบตรงแขนมันขาด ไม่เหยียบลูก เหยียบหัวลูกโห ดูลูกดิ ดูลูกดิคุณดูลูกดิคุณดูลูกดูลูกดิ จะคอขาดเลือดกระฉูด คอขาดเลือดกระฉูด อันนี้ก็ไม่ชัดเกิน โอ้ยมันผ่านยากเอาเซ็นเซอร์ไว้ด้วยอ่ะ เอาจักรยานเหยียบหัวซะ โอเคด่านนี้พ่อฮะนี่มันอะไรฮะเนี่ย ฮะเราต้องมาจนภัยให้คนดูเนี่ยฮะ เฮ้ยผมก็ต้องตายทุกตอนเลยเฮ้ยตายทุกตอนด้วย โอ้ มันเกี่ยวกับคนเล่นนะลูก ถ้าคนเล่นเก่งเราก็ไม่ตาย ลองไปดูลุงพีสิ สนับสนุนโดยลุงพีอย่าลืมกด sub ลุงพีด้วยนะ sub ผมก็มี กด sub ด้วย subscribe นะ ใครอยากให้ผมอะไรอะ cast เกมแบบ cast เกมอะไรวะ cast เกมให้เยอะๆก็กด sub มาด้วย เดี๋ยวถ้าถ้าพัน sub นี่เดี๋ยวจะ cast วันละห้าคลิปเลย พูดจริง ถ้ามีเวลานะ <laughs> เองก็ผ่านไม่ได้จังเลยนี่เฮ้ย โอเคครับเมื่อกี้ผ่านโคตรยากเลยครับเอาใหม่ ไปละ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 โอ้ยผ้าเบอร์ผ้าเบอร์ ไปละโอ้สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเออไม่ไปแล้ว แล้วก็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 ไม่เล่นแล้วเฮ้ยโคตรยากเลยตอนนี้ก็ได้ โอ้ปืนใหญ่ โอ้ยหยอ C B D E F G H I A J K L M เออเออโอ้โหโหดมากโหดมาก ใครอยาก เออกด sub กด sub ด้วย กด sub ใครอยากให้ตัดต่ออ่ะ กด sub ด้วย กด sub ก่อนถึงจะตัดต่อเป็นนะเลือกตัวอะไรดี ตัวอะไรดี ตัวอะไรดี เอาตัวอะไรดี เอาตัวอะไร ตัวแม่กัน มีตัวแม่ด้วยโอ้ย หนูเอ้ยอ้าดิฉันขอโทษนะคะ เออโอเค โอ้ เออ แม่ฮะ แม่ฮะ แม่ แม่ฮะ แม่ แม่ฮะ แม่ แม่ แม่หนูยังมีฮะ แม่หนูยังมันได้อยู่นะใจเย็นนะ ขาลูกเป็นไรอ่ะ ขาชาติก่อนหนูไปหักขาพ่อมาฮะ หนูก็เลยเป็นแบบเนี้ย ดูค่ะป่านเนี้ยทุเรศมากเลยฮะเย้ เป็นไงกันบ้างครับ ใครชอบเกมนี้ เป็นไง สนุกไหม ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ากดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อแน่ สาบานเลย อืมทำคลิปต่อได้ Happy Wheels อ่ะ สาม part สามเลยนะ เดี๋ยว cast แน่คอยดูนะ เป็นไง ใครสนุกก็กด sub กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ถ้าถ้าไม่กดจะไปถึงบ้านแก ฮ่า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 ไปละ บ๊ายบาย ลาก่อน